ถ้าคุณเป็นคนชอบดูสายท่องเที่ยว สายฮาสายเสนอความตลกแต่มุกไม่ฮาพาคนงง ผมแนะนำช่องผมเลยหนึ่งตู่พาตะลุย ถึงจะเป็นช่องน้องใหม่ แต่รับประกันความสนุกความเป็นธรรมชาติจากพวกผม แล้วเรามาเจอกัน อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย ขอบใจมากๆครับเพื่อน
ไปที่ไหนไม่เท่าไปเที่ยวปราจีน
นี่นะ มีซุ้มมีอะไรให้เรานั่งกินอาหาร แล้วก็ถ่ายรูปนี่น่าจะสวยมากเลย ครับด้านหลังผมนี่จะเป็นเขาใหญ่โอ้โหโคตรว้าวเลย แล้วก็จะเป็นพวกบึง สวยอ่ะ
ก็คือ
น่ามาผมแนะนำเลย
โหเพื่อนผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า โคตรฟินนะครับเพื่อนบรรยากาศแบบฟินมากเพื่อนดู ถ้าเพื่อนมานั่งแช่น้ำตรงนี้ผมรับประกันได้ว่าโคตรมีความสุขครับน้ำเย็นมากครับสวัสดีครับหนึ่งตู่พาตะลุยวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวกันที่น้ำตกวังตะแคงนี่เราก็เดินทางมาช่วง
วังตะแคง
11 โมงแล้ว
11 โมง
เรามารู้นี่ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่านะครับนี้เราเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูทางก่อนว่ามันเป็นยังไง
วันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกวังตะแคง
อ่ะมึงพากูมาปราจีนนี่วันนี้
ยังไง
มันมีอะไรน่าเที่ยวมั่ง
โอ้โหมึงไม่รู้เรื่องเหรอวะ
อะไร
ว้าวแน่น้ำตกวังตะแคงไงเพื่อน
อะไร น้ำตกวังตะแคงที่ปราจีนมีน้ำตกใช่ป่ะ
เดี๋ยวมึงดูน้ำตกใหม่
ที่น้ำตกวังตะแคงเนี่ยอ่ะเอาตรงๆเลย
ใช่
มีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะยกตัวอย่างมาหนึ่งอัน
มีน้ำตกมีแบบบลูลากูนเลย
เฮ้ยน้ำแบบใสๆแบบบลูลากูนเลยเหรอ
ใช่ เป็นสะพานไม้ไผ่สร้างไปในบึงเราก็จะเห็นวิวเขาใหญ่
เฮ้ย ชัวร์นะไม่หลอกกูนะ
โอ้ย สวย เดี๋ยวมึงไปดู
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
เป็นไงเพื่อน
โอ้โห สวยจริงครับสวยจริงครับท่านผู้ชม
สวยไหม บลูลากูนสีฟ้าเห็นไหม
โอ้โหบุญคุณจริงๆครับ
น้ำใสมาก
โอ้โหใสจริงๆใสจริง
บอกก่อนน้ำนี่ไม่ได้น้ำที่มาจากคลองหรืออะไรนะ มาจาก เขาใหญ่เลย
โอ้
นี่ครับ เนี่ยหินนี่ธรรมชาตินะเขาไม่ได้เอามาข้างบนนี้จะเป็นเขาใหญ่ไหลมาจากลำธารเลย
นี่เป็นไงเพื่อนอันนี้ก็เกิดจากธรรมชาติ
เป็นไงเพื่อน
นี่เกิดจากธรรมชาติครับ
เดี๋ยว ไปเล่นน้ำไหม
เป็น เล่น
ร้อนๆนี่น่าจะใช้ได้นะ
โหเล่นอยู่แล้ว
ก็จะเป็นไม้ไผ่แล้วก็มี ธรรมชาติอ่ะ ก็คือไม่ทิ้งเลยพวกไม้ไผ่อะไรที่คนอื่นจะทิ้งอ่ะเขาก็เอามาทำเป็นสะพานหมดเลยไง มีประโยชน์
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงตกวังตะแคงนะครับนี่บรรยากาศน้ำตกวังตะแคงอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นน้ำลำธารเล็กๆให้เพื่อนๆนั่งส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำใสๆสีฟ้าๆเลยนี่นะครับ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนมาก โหน้ำเย็นมากเลยครับ ว้าว
โอ้โหเพื่อน เป็นสะพานไม้ สะพานไม้ตรงนี้มีที่มานะผมสอบถาม ป้าที่เป็นเจ้าของแล้วเมืองปราจีนเนี่ยเป็นเมืองต้นไม้เนาะเป็นเมืองที่มี ต้นไผ่เยอะตอนแรกอ่ะเขาก็ทำไผ่จะเอาไปทิ้งก็เลยมีความคิดที่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอาเศษของไม้อ่ะ ที่เหลือจากการใช้งานจริงๆอ่ะ เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์มันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา สะพานไม้ไผ่ครับ
โหจะกลิ่นหอมมากเลยนะ
กลิ่นสะพานไม้ไผ่ไม่ใช่ดิกลิ่นหน่อไม้ดอง <laughs> เออ
เอาเหรอหอมว่ะ
โหวิวสวยมาก
เออ
ดูครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ก็จะเป็นที่ขายส้มตำพวกอาหารการกินอะไรเงี้ยพวกน้ำดื่ม แต่ว่านั่นแหละก็ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ก็เดี๋ยวหลังโควิดเนี่ยก็จะได้เปิดเป็นทางการอีกทีหนึ่ง เป็นไง
โอเค
สมดังคำที่กูคุยไว้ไหม
สวยสวยสวยครับเพื่อนๆบลูลากูนสวยจริงยอมยอมยอม
คุยไว้ไหม สวยจริงนะ เออ
นอกจากบลูลากูนแล้ว
โอ้โห
ที่เนี่ย มีอะไรอีก
กะที่บอกไปเมื่อกี้ไงสะพานไม้ไผ่
อ๋อสะพานไม้ไผ่เนี่ยเหรอ่
นี โอ้โหดูเลย
โอ้ย
นี่นะ
ไม้ไผ่จริงๆ
โคตรเย็นอ่ะ
เออว่ะ
แล้วเพื่อนๆดูสังเกตไม้ไผ่มันจะโน้มตัวไปฝั่งขวางเรานะไม่รู้ทำไม
เออ
รู้สึกอ่ะโดนน้ำพัดปะ
เว้ยหรือเป็นดีไซน์ทางที่นี่เขาก็วะ เออก็ไม่รู้แต่โหแต่แบบเนี้ย
เออ นี่ประเด็นที่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงเนี้ย
งั้นมึงอยู่นี่กูไปแล้ว นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมันยังไม่
มีอะไรอีกมีอะไรอีกที่ปราจีนมี
มันแบบ นี่
อะไร
มันอยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย
มึงดู โอ้โหเป็นไง
ไหน เออว่าสวยอะเพื่อน
เป็นไง
โอ้โหฟินฟินไปไปไปเร็ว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 
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้
เป็นไงเพื่อน
สวยครับท่านผู้ชม มา
โอ้โหเป็นไงกูบอกแล้วไม่ผิดหวัง
โอ้ตรงนี้แต่ตรงนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยเนาะ
เออ
เออแบบ
ครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ก็ตอนเย็นน่ะผมว่าสวยมากเลยหรือไม่ก็ตอนเช้าแต่ตอนนี้ผมมาประมาณบ่ายโมงร้อนมาก อากาศมันร้อนแล้วก็ นี่นะ มีซุ้มมีอะไรให้เรานั่งกินอาหาร แล้วก็ถ่ายรูปนี่น่าจะสวยมากเลย ครับด้านหลังผมนี่จะเป็นเขาใหญ่โหโคตรว้าวเลย แล้วก็จะเป็นพวกบึง สวยอ่ะ
ก็คือถ้าโหบึงนี้ถ้าหน้าน้ำไม่ได้จะสวยเนาะ
น่ามาผมแนะนำเลย เออ ถ้าหน้าน้ำแล้วก็ ยังว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไงเขาก็ยังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเยอะ
อ่า อ่า
แต่เขาจะมีโครงการปรับปรุง เดี๋ยวช่วงหมดหน้าฝนนี่แหละจะเริ่มบูรณะจะสวยแล้วคราวนี้ จริงสวยมากขนาด
พาเราไปดูตรงนู้นหน่อย
เออปะ ครับเมื่อกี้ก็เพื่อนไปถามลุงเจ้าของสวนมาเขาบอกว่าไงบ้าง สักหมดหน้าฝนนะเขาจะทำอะไรบ้างนะ
ถ้าหมดหน้าฝนนี่สิ่งที่เขาจะทำใหม่นะก็คือ
เออ เออ
เขาจะทำลานจอดรถใหญ่แล้วก็ถางเป็น
เออ
ที่อะไรที่ตกปลา
ที่ตกปลาใช่ไหมก็คือตรงเนี้ยแหละเนาะ
ใช่คือเขาจะถางเป็นบ่อใหญ่เลย
ก็คือไอ้เนี้ยป่าไผ่ที่เราเห็นเนี่ยนะเขาจะทำให้เตียนเลย
อ่า ครับ
เพื่อที่ขยาย ที่จอดรถรองรับนักท่องเที่ยว
โอ้ย ไอชะโดไอชะโดเมื่อกี้ชะโดเนื้อที่ที่นี่ก็ประมาณ8 ไร่
8 ไร่เกือบ 9เกือบ9นะที่ลุงบอก
เออ เออ
ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยฟรี
ฟรีหมดเลย
แต่ถ้ามากางเต็นท์หรืออะไรเงี้ยก็เสีย200นะเพื่อนๆนะ
เออ เออ
โอ้โหคุณดูวิวดิ โอ้โหโคตรสวยอะ ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านอีกแล้ว โอ้โหเพื่อน ชนกันหน่อย เราชนกันหน่อยไหม
ได้เลยเพื่อน
มา
แด แดอะไรดีแด
แหนมิตรภาพหรือว่าสุวรรณสอน
แดน้ำตกเลยกว่า
แหนน้ำตกนะ
โอ้ โหโคตรฟินนะครับ
โหบอกเลย
นี่วิธีการวางแก้ว นี่เป็นไง
ไหนลองบ้างดิ
เฮ้ยได้ลอง
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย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  เกือบได้เกือบตก
เป็นไงน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นมาก
ไม่ได้ตั้งใจมาเล่นนะแต่ว่าเจอบลูลากูนเข้าไปอดใจไม่ไหว
โอ้ยอมอ่ะ
ถอดเสื้อโดดเลย นะแนะนำเลยเพื่อนๆมาต้องมาโดนช็อตนี้ให้ได้เลย มานั่งหลังฝายเนี่ย เย็นๆแล้วน้ำ เสียงน้ำกระแทกส่วนประสาทนี่
เนี่ยนั่งชิวๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยถ่ายดีดิ <laughs> นี่นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้เพื่อนๆสามารถนั่งอ่านหนังสือกินน้ำกินกาแฟซื้อของมาทำกินกันได้นะครับที่นี่เขาอนุญาตให้หมดเลยอันนี้ก็อยู่ข้างล่างผมลงมาเล่นน้ำโอเคนะครับไป แต่น้ำที่ผมเดินอยู่ก็ไม่ค่อยลึกมากนะครับ โอ้ย นี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาเล่นตรงนี้ผมแนะนำให้เล่นตรงนี้ให้ได้เลยมันจะเป็นน้ำถามว่าลึกไหมก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรล่ะสภาพน้ำว่าน้ำถูกมาเยอะหรือมาน้อยจากธรรมชาตินะเนาะบางทีก็จะเยอะบางทีก็จะน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะมาโดนจังหวะช็อตไหน แต่รับประกันได้น้ำสี blue เขาเรียกอะไรนะ blue
Blue Ocean
ocean ไม่ใช่ไอ้ช็อต Blue Lagoon ไอ้ชิบหาย ก็วันนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่
ปาจี
ปราจีนชื่อ
น ปาจีนอะไรนะที่มึงบอกอะ อะไรนะ
อะไร
จะไปไหน
ไม่รู้
จะไปไหนไป
ไปเลย
ปาจีนดิเอาไม่
<laughs> จะไปไหนก็อะไร
จะไปที่ไหนให้ไปปาจีนที่มึงพูดอะ
กูพูดว่าอะไรนะ
จะไปไหนไปปราจีน
ช่างแม่งเถอะ <laughs> เอางี้แล้วกันวันนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยวกันที่ไหนนะ
<laughs> ก็เป็นน้ำตกวังตะแคงนะ
วันนี้พาเที่ยวนี่น้ำตกวังตะแคงนะเป็น
สวยมาก
signature อีกที่หนึ่งที่จังหวัดปราจีนเพิ่งกำลังแบบเพิ่งสร้าง
เออ ก็เป็นปีแรกแต่ก็
แบบว่ากำลังปรับปรุงอะเนาะเพราะว่ากำลังทำอยู่ในช่วงแบบ
เออ
กำลังแบบทำที่ท่องเที่ยวใหม่
เออ
ก็เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้
ครับผม
เดี๋ยวผมฝากอันนี้อันนึงถ้าเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวที่ไหนนะใต้ข้อความที่ผมทิ้งไว้เนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ผมไปเที่ยวมาแบบเยอะมากเลยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละ
เออ เออ เย้
เพื่อนๆสามารถกดไปเที่ยวได้เลย
เออ
ผมจะชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างไว้ในนั้นแล้วเพื่อนๆก็สามารถดูกันแล้วกัน
เออ โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดติดตามเลยนะโอเค
ก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเรามีการทำคลิปที่ดีต่อไป
นะโอเคนะ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ๋อแต่อนาคตลุงก็จะทำโฮมสเตย์
เออ
แล้วก็ทำลานจอดรถให้นักท่องเที่ยวครับส่วนข้างในนี่ก็เดี๋ยวปรับปรุงอีก
ใช่ ปรับปรุงว่าจะทำเป็นไอ้นี่
อันนี้แพนนี่อีกนานไหมครับอ๋อหมดฝนนี่ก็จะเริ่มแล้วอ๋อครับผม
เนี่ยหมดฝนก็เอาไมคโครเข้าแล้วตีไผ่ออกหมดแล้ว